ที่ 6164 มันไม่ใช่ภาพลวงตางั้นเหรอ อาจารย์จิงชิงตกใจกลัว ตั้งแต่วินาทีที่เขาเห็นนานาโกะ เขารู้ว่าเธอจะสามารถตรัสรู้ได้ และกระบวนการตรัสรู้ก็จะเร็วกว่าของเขาเอง เพราะนี่เป็นเพราะพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด ในบรรดาคนนับล้านล้านคงไม่มีใครมีพรสวรรค์ในการตรัสรู้ได้สักคนเดียว คนประเภทนั้นจะไม่สามารถบรรลุการตรัสรู้ได้แม้ตลอดชีวิตของเขา อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีความสามารถในการบรรลุ การตรัสรู้เป็นเพียงการรอคอยโอกาสเท่านั้น อย่างไรก็ตามการตรัสรู้นั้นลึกลับเกินไปและแทบไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆเลยดังนั้นจึงยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าผู้ที่มีพรสวรรค์ในการตรัสรู้จะรอโอกาสที่จะบรรลุการตรัสรู้ได้เมื่อใด อาจารย์จิงชิงรู้สึกว่าเขาได้บอกกุญแจสู่การตรัสรู้ให้นานาโกะ อิโตะแล้วหากเธอกลับไปลองอีกครั้ง1 หรือ 2 ปีด้วยพรสวรรค์ของเธอ เธอก็น่าจะสามารถตรัสรู้ได้ แต่เขานึกไม่ถึงว่านานาโกะจะเข้าใจมันได้สำเร็จหลังจากพยายาม2 ครั้ง เขาจึงระงับความกลัวและถามว่าโยมบอกว่าวิญญาณที่ออกจากร่างเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ภาพลวงตา เป็นไปได้ไหมว่าจิตสำนึกของโยมได้รวมเข้ากับทะเลแห่งสติแล้ว ไม่เพียงแต่เขาตกใจเท่านั้นอันเฉิงฉีและพี่สาวซุนที่อยู่หน้าจอมอนิเตอร์ยังตกใจยิ่งกว่านั้นอีก อันเฉิงฉีตกตะลึงและพูดว่านานาโกะสามารถบรรลุได้จริงๆในเวลาอันสั้นขนาดนี้เหรอนี่ ไม่น่าเชื่อเลยพี่สาวซุนถามจากด้านข้างท่านหญิงจิงชิงไม่เห็นเหรอว่าคุณหนูอิโตะได้ตรัสรู้แล้ว อันเฉิงฉีส่ายหัวรัศมีของจิงชิงไม่สามารถออกไปจากทะเลแห่งสติได้จึงไม่สามารถมองออกได้ทันที หลังจากพูดอย่างนั้นอันเฉิงฉีก็ลุกขึ้นยืนทันทีลุกขึ้นแล้วพูดว่าฉันจะไปหาเธอ พี่สาวซุนถามอย่างเร่งรีบท่านหญิงถ้าคุณไปหาคุณหนูอิโตะคุณจะเปิดเผยตัวเองไหมคุณหนูอิโตะสนใจนายน้อยมากเธออาจจะตรวจสอบข้อมูลของคุณเมื่อนานมาแล้วถ้าเธอจำคุณได้ล่ะจะทำยังไง อันเฉิงฉีพยักหน้าใช่งั้นให้ใครก็ได้เตรียมแมสมาด้วย ในเวลานี้ในห้องโถงพุทธนานาโกะพูดกับอาจารย์จิงชิงด้วยความเคารพอย่างยิ่งขอบคุณท่านอาจารย์สำหรับการตรัสรู้มีเพียงการผสานเข้ากับทะเลแห่งสติเท่านั้นจึงจะสามารถบรรลุการตรัสรู้ได้และในตอนนี้ดิฉันควรจะหลอมรวมมันเข้าด้วยกันแล้ว นี่อาจารย์จิงชิงระงับความตกใจในใจและถามว่าอาตมาขอบังอาจถามโยมทำได้อย่างไร นานาโกะคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดอย่างใจเย็นดิฉันเดาว่าตัวเองได้บรรลุข้อตกลงบางอย่างกับมันแล้ว อย่างนั้นหรืออาจารย์จิงชิงถามอย่างสงสัยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมที่โยมบอกว่ามันเป็นทะเลแห่งสติ ใช่ค่ะนานาโกะพยักหน้าเล็กน้อยเป็นไปได้ยังไงกัน อาจารย์จิงชิงพึมพำอาตมาใช้เวลา8 ปีกว่าจะเข้าถึงการตรัสรู้และอาตมาก็กระโดดลงทะเลแห่งสติเกือบทุกวันแต่ทะเลแห่งสติยังคงเงียบเฉยตลอดมาแต่โยมบรรลุฉันทามติกับทะเลแห่งสติได้ด้วยเวลาสั้นๆอย่างไร หลังจากพูดเช่นนั้นอาจารย์จิงชิงก็ตระหนักว่าเขาพึมพำผิดไปเล็กน้อยจึงพูดอย่างรวดเร็ว อมิตาพุทธคำถามนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัว ขอโยมอย่าได้ถือสา นานาโกะกล่าวว่า ไม่เป็นไรค่ะท่านอาจารย์ได้ให้แนวทางและดิฉันได้บอกความลับและความปรารถนาของตัวเองอย่างเปิดเผยต่อทะเลแห่งสติ และหวังว่ามันจะช่วยให้ดิฉันตระหนักถึงมัน แม้ว่าจะไม่ตอบสนองแต่ดิฉันก็บูรณาการเข้ากับมันทันที อาจารย์จิงชิงตกตะลึงและพึมพำ โยมมีความสามารถจริงๆ เมื่อมองย้อนกลับไปสาเหตุที่อาตมาต้องใช้เวลา 8 ปีในการตรัสรู้อาจเป็นเพราะอาตมามักจะคิดว่าจำเป็นต้องละทิ้งอารมณ์ทั้ง 7 และความปรารถนา 6 ประการ แต่แท้จริงแล้วอาตมามักจะหลอกตัวเองอยู่เรื่อยๆ แต่ถึงกระนั้นอาตมาก็สามารถบรรลุพระโพธิญาณได้ในที่สุด เกรงว่าไม่ใช่เพราะอาตมาได้เข้าถึงโลกแห่งความว่างเปล่าจริงๆ บางทีอาจจะเป็นเพียงชั่วครู่หนึ่งเท่านั้น แต่อาจมายังบรรลุความเข้าใจทะเลแห่งสติบางประการได้โดยปริยาย นานาโกะไม่ได้สังเกตเห็นว่าจิตพุทธของอาจารย์จิงชิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย เธอจึงพูดอย่างจริงจังมาก บางทีท่านอาจารย์อาจมีความเบี่ยงเบนบางอย่างในการทำความเข้าใจทิศทางของการตรัสรู้ แม้ว่าแก่นแท้และทะเลแห่งสตินั้นมีทั้งคำอธิบายในพุทธศาสนาและผู้ที่ฝึกฝนบำเพ็ญตนและการบรรลุก็เป็นการบุกทะลวงแดนของผู้ฝึกฝน แนวคิดของศาสนาพุทธคือ ไม่มีตัวตน และแนวคิดของผู้ฝึกฝนบำเพ็ญตนคือ ตัวตนที่แท้จริง บางทีคนหนึ่งอยู่ทางใต้คนหนึ่งอยู่ทางเหนือหรือคนหนึ่งอยู่ซ้ายคนหนึ่งอยู่ขวา และคนหนึ่งบอกว่าทำแบบนี้ถูก อีกคนบอกว่าไม่ใช่ต้องทำแบบนี้ อันที่จริงคือเป้าหมายสามารถบรรลุได้ มันคือการมองคนละมุมไม่มีใครผิด แต่พระศาสดาทรงใช้ทฤษฎีทางพระพุทธศาสนามาแก้ปัญหาเรื่องการฝึกฝนซึ่งอาจวางเกวียนไว้ข้างหน้าม้า หรือจังไก่วนหลีใต้ วางเกวียนไว้ข้างหน้าม้าเป็นคำอุปมาอุปไมยในการแก้เคล็ด ส่วนคำว่าจางไก่วนหลีใต้คือความหมายเชิงเปรียบเทียบคำอุปมาของการรับรู้วัตถุผิดและรับข้อเท็จจริงผิด อันที่จริงแล้วสำนวนนี้มาจากคำพูดที่ว่าจางกงดื่มเหล้าส่วนหลี่กงเมา ในสมัยของอูเจ๋อเทียนแอดมินจะไม่ลงลึกเพราะมันยาวมาก เพียงแค่รู้ว่ามันเป็นคำที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบของการรับรู้วัตถุผิดและรับข้อเท็จจริงผิด และในหนังสือ The Top Secret บอกว่าเป็นการหลอกจิตใต้สำนึกหากสามารถควบคุมจิตใต้สำนึกได้บุคคลนั้นก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง บทที่ 6165 เนื่องจากความคิดของเต๋าคือ ตัวตนที่แท้จริง บางทีอาจจำเป็นต้องปล่อยให้ทะเลแห่งสติรู้สึกถึงสภาวะของตัวตนที่แท้จริง ก่อนจึงจะสามารถรวมเข้ากับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของฉันได้ ไอ้หยา นี่ จู่ๆอาจารย์จิงชิงก็ตัวแข็งทันทีและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตระหนักได้ว่าคำพูดของโยมทำให้อาตมารู้แจ้งจริงๆและอาตมาก็ได้รับการสอนแล้ว นานาโกะพูดอย่างรวดเร็วอย่างถ่อมตัว และด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์ท่านได้พูดอะไรบางอย่างที่จริงจัง วันนี้อิโตะนานาโกะต้องขอบคุณคำแนะนำของอาจารย์ นานาโกะจะไม่มีวันลืมความเมตตานี้ อันเฉิงฉีที่สวมแมสแล้วยังคงยืนอยู่หน้าจอมอนิเตอร์ เมื่อเธอได้ยินคำพูดของนานาโกะเธอก็แปลกใจและมีความสุขเป็นธรรมดา เธอไม่เคยคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับประเด็นความว่างเปล่าและตัวตนที่แท้จริง เมื่อเธอตรัสรู้จริงชิงเป็นครั้งแรกและช่วยให้เขาบรรลุการตรัสรู้ เธอช่วยให้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาตระหนักถึงการมองเห็นภายในเป็นหลักและช่วยให้จิตสำนึกทางวิญญาณของเขาค้นพบทะเลแห่งสติ เกี่ยวกับวิธีการรวมจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาเข้ากับทะเลแห่งสติ อันเฉิงฉีเองก็ไม่ทราบ ครึ่งหนึ่งของเครดิตสำหรับความสามารถของเธอในการตระหนักถึงการบรรลุนั้นมาจากเย่ฉางอิง ซึ่งเป็นชะตากรรมมังกรเพราะถึงแม้ว่าเธอจะสามารถเชี่ยวชาญวิถีแห่งการมีญาณทิพย์ได้ แต่การบูรณาการจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเธอเข้ากับทะเลแห่งสติก็เสร็จสมบูรณ์ด้วย ความช่วยเหลือของเย่ฉางอิง ตอนนี้นานาโกะประสบความสำเร็จในการตรัสรู้หลังจากพยายามสองครั้งความสามารถนี้ทำให้เธอตกใจและทำให้เธอมีความสุขในเวลาเดียวกัน เธอรู้ว่าเย่เฉินต้องการสองบทบาทมากที่สุดในขณะนี้ บทบาทหนึ่งคือนักคิดที่ฉลาดและเกือบจะเป็นปีศาจ และอีกบทบาทคือสหายที่บรรลุที่ฝึกฝนบำเพ็ญตนด้วยกัน คู่รักเต๋าที่กล่าวถึงในที่นี้ไม่ใช่คู่รักที่นับถือลัทธิเต๋าหรือศาสนาเต๋าแต่คำว่าเต๋าหมายถึงการบรรลุหรือการตรัสรู้ และเป็นเพื่อนที่เชื่อใจกันได้อย่างยิ่ง ที่ปฏิบัติการฝึกฝนบำเพ็ญตนด้วยกัน การเดินทางแห่งการฝึกฝนจิตวิญญาณนั้นยาวนานและโดดเดี่ยวการได้เดินไปกับคนที่ไว้ใจได้และมีใจเดียวกันก็เหมือน มีเพื่อนร่วมเดินทางบนถนนยามค่ำคืนที่ยาวไกลกว้างใหญ่มันมีความสำคัญมาก ในความเป็นจริงในมุมมองของอันเฉิงฉีไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าหลินหว่านเอ๋อไม่ว่าจะเป็นนักคิดหรือสหายการฝึกฝนบำเพ็ญตน น่าเสียดายที่หลินหว่านเอ๋อค่อนข้างคล้ายกับจิงชิงออร่าของจิงชิงไม่สามารถออกมาจากทะเลแห่งสติได้ ในขณะที่หลินหว่านเอ๋อเชี่ยวชาญความรู้เกือบทั้งหมด ดังนั้นหลินหว่านเอ๋อสามารถทำหน้าที่เป็นเพียงนักคิดได้เท่านั้น แต่ไม่สามารถติดตามเย่เฉินเพื่อฝึกฝนบำเพ็ญตนได้ และในที่สุดตอนนี้นานาโกะอิโตะก็มีเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับบทบาทที่สองแล้ว ในห้องโถงพุทธในเวลานี้อาจารย์จิงชิงเต็มไปด้วยการถอนหายใจไม่รู้จบ วันนี้เขาได้รับอิทธิพลจากคำพูดของอิโตะ นานาโกะและตั้งคำถามกับตัวเองหลายครั้ง หลังจากท่องพระสูตรเงียบๆหลายครั้งในที่สุดเขาก็กล่าวว่า เนื่องจากโยมสามารถถอดจิตออกจากร่างกายและรับรู้ทุกสิ่งรอบตัวเองด้วยพลังทางจิตวิญญาณของตัวเองได้ โยมจึงบรรลุการตรัสรู้ในความหมายที่แท้จริง เมื่อเปรียบเทียบกับอาตมาซึ่งจิตวิญญาณไม่อาจละทิ้งออกจากทะเลแห่งสติได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพลังทางจิตวิญญาณของโยมยังต้องได้รับการฝึกฝนและขัดเกลาอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้โยมแค่สัมผัสห้องโถงพุทธแห่งนี้เท่านั้น แต่ในอนาคตโยมอาจจะสัมผัสได้ทั้งอาราม หรือแม้แต่ภูเขาฉีเซี่ยทั้งหมด เมื่อถึงจุดนี้อาจารย์จิงชิงก็ถอนหายใจด้วยอารมณ์ เพียงแต่ว่าอาตมานั้นไม่รู้จักวิธีการฝึกฝนใดๆ ดังนั้นวิธีที่โยมบรรลุการตรัสรู้จึงขึ้นอยู่กับตัวโยมเอง หรือความช่วยเหลือจากผู้สูงศักดิ์ นานาโกะพยักหน้าอย่างหนักและกล่าวว่า ขอบคุณท่านอาจารย์ อมิตาพุทธ อาจารย์จิงชิงกล่าวอย่างไม่ผูกมัดแล้วพูดว่า งั้นอาตมาจะช่วยโยมอุทิศและอวยพรให้กับเครื่องรางของโยมนะ อาตมาหวังว่าเครื่องรางนี้จะช่วยให้คนรักของโยมปลอดภัย นานาโกะรู้ว่าอาจารย์จิงชิงต้องการยุติการสนทนาเกี่ยวกับหัวข้อการตรัสรู้ ดังนั้นเธอจึงกล่าวขอบคุณ ขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่านอาจารย์